สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้นะฮะผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอของคุณ แล้วสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ผมจะกลับมาตอบคุณอย่างแน่นอน Let's go โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เรานั้นอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Devas of Creation นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกจุดบอสทุกตัวที่มีใน map นี้เลยนะฮะซึ่งในตอนนี้นะคือเกมยังไม่มีอัปเดตนะครับผมบอสก็อาจจะมีเท่านี้นะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะผมก่อนอื่นผมจะไปบอกบอสตัวแรกก่อนนะครับว่าบอสตัวแบบที่แบบระดับแรกสุดเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะตัวแรกเนี่ยจะอยู่ในช่วงของใกล้ๆกับพื้นที่เราเลยนะซึ่งจะอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะตรงตรงส่วนโขดหินตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะบินไปนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูขอดู map ด้วยนะฮะโอเคน่าจะอยู่ช่วงช่วงตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นบอสหมีนะบอสตัวแรกเลยของเราซึ่งน่าจะอยู่น้องๆน่าจะอยู่แถวแถวข้างบนข้างบนแถวช่วงนี้อ่าน่ะช่วงโขดหินตรงนี้เลยท่านผู้ชมตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะฮะว่าบอสจะเป็นยังไงซึ่งนี่ก็จะเป็นบอสตัวแรกของเรานะครับผมซึ่งน้องเนี่ยจะ drop อ่าในส่วนของชุดเวทนะครับผมซึ่งเป็นชุดชุดน่าจะเป็นชุด tier เวลยี่สิบหรือเวลสามสิบเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะฮะแล้วก็จะมีซามูไรด้วยนะครับผมเป็นเสื้อเด็กเสื้อเวทอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็จะ drop คาถาเวทไฟพวกดาบอะไรพวกนี้มี drop มาเลยนะท่านผู้ชม drop มา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับใครที่แบบเวลยังน้อยอยู่นะฮะผมก็มันตีตัวนี้ได้นะครับผมส่วนผมเนี่ยตีแล้วน้องจะไม่ drop ของนะเพราะว่าถ้ามอนเนี่ยเวลเนี่ยเกินเราสิบห้าไปแล้วหรือว่าเราเกินเวลมอนสิบห้าไปแล้วนะครับผมมอนจะไม่ drop ของนะฮะโอเคผมจะมาฆ่ามอนให้น้องดู ฆ่ามอนให้ดูฆ่ามอนให้น้องดูอะไรล่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผม น้องยังไม่ทันทำอะไรเลยนะท่านผู้ชมจริงๆน้องจะมีร่างสีฟ้าด้วยนะซึ่งเป็นร่างน้ำแข็งนะฮะซึ่งตอนนี้เมื่อกี้ผมแบบใส่ skill แบบเร็วมากน้องเลยแบบไม่ทันได้ทำ skill นะฮะส่วนตัวที่สองนะท่านผู้ชมตัวที่สองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยต้องผ่านอยู่แล้วนะครับผมซึ่งน้องจะอยู่ตรงนี้เป็นตัวบอสเวลสามสิบเจ็ดนะฮะโอเคฮะท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็อยู่กับบอสอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยต้องมาตีอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมซึ่งเป็นบอสที่ main quest เนี่ยจะส่งเรามาให้ตีกับตัวนี้นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนอาจจะยังติดกับบอสตัวนี้อยู่แน่ๆเพราะว่าผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะที่ติดอยู่กับบอสตัวนี้นะครับผมซึ่งบอสเนี่ย drop อะไรบ้างนะฮะซึ่งก็มีโห drop หลายอย่างอยู่นะ drop อันนี้ด้วยที่อัพที่อัพชุดนะครับผมเป็นกันแตกนะกันชุดแตกนะฮะส่วนอันอื่นๆเนี่ยก็จะ drop แบบอืมของทั่วไปของแบบที่แบบเวลสามสิบขึ้นไปนะฮะโอเคมี drop โอ้มีตีอาวุธด้วยนะแต่ของผมเนี่ยจะ ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เพราะว่าผมเวลเกินไปแล้วนะครับผมโอเค ฆ่าทิ้งเลยแล้วกันนะฮะอืม อย่าเพิ่งกระโดด โอ้โห โดนหม่งหัวนะท่านผู้ชม อ่ะ เรียบร้อย แต่ของผมเนี่ยน้องจะไม่ drop แล้วนะฮะ เพราะว่าเวลไปเกิน สิบห้า ไปแล้ว เวลไปไปห้าสิบกว่าแล้วนะท่านผู้ชม ส่วนบอสต่อไปเนี่ยเรามาดูกันนะฮะว่าน้องเนี่ยเป็นตัวอะไร ซึ่งบอสต่อไปเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะท่านผู้ชม น้องจะอยู่เกิดเกิดอยู่ข้างทางนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะท่านผู้ชม let's go โอเคฮะท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็อยู่กันในบอสอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโหดนะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องเนี่ยเวลห้าสิบเลยนะ ห้าสิบสามนะท่านผู้ชม และน้องเนี่ยโหดมากๆนะครับผม ซึ่งถ้าใครจะมาตีเนี่ยต้องต้องมีเพื่อนนะผมบอกเลย โอเค ส่วนน้องเนี่ย drop อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะดูให้นะสักครู่นะครับ น้องเนี่ย drop อ่ะโอ้โห drop ดีอยู่นะอุ้ย drop กางเกงเวทด้วยนะ drop ชุดอัศวิน drop ธนูโห ศูนย์จุดแปด drop มีดสั้น drop แมลงมุมด้วยนะ drop หมู <laughs> โอ้โห drop ของดีอยู่นะท่านผู้ชม โอเคสำหรับใครที่แบบอยากได้ของเนี่ยก็มาตีน้องได้เลยนะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยจะตีเหมือนกัน <laughs> เริ่มเลยแล้วกันนะ อืม โอ้ยน่าจะไหว น่าจะไหว ชิวๆชิวๆนะท่านผู้ชม อ่า ยังไหว ยังไหวฮะ โอเค ยังผมยังพอสู้ได้ ผมไปกดขึ้นขี่สัตว์ทำไมก่อนนี้ จะตาย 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 ขอฮิวกันนะ ไม่ไหว ไม่ไหว น้องแรงมากท่านผู้ชม อื้อหือโอ้โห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  แรง หลบก่อน เอ้ย อย่าพึ่ง เกม เรียบร้อยนะ <laughs> น้อง น้องไม่น่าจะ drop ชุดนะท่านผู้ชม เพราะว่าเรานั้นเกลือมากนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกลือ เกลือแบบโคตรๆนะท่านผู้ชม เราผ่านบอสตัวนี้ไปแล้ว เราไปดูบอสอีกตัวหนึ่งกันบ้างนะฮะ ซึ่งบอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งจะอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับผม เป็นอารมณ์แบบเป็นเหมือนมอน elite นะฮะ แต่ว่าจริงๆมันเป็นบอส <laughs> เป็นบอสแบบตัวจะใหญ่ขึ้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันเลยกับบอสแมงมุมนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้น่าจะเกิดอยู่แถวๆอ่าแถวๆบ้านนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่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 อ่า นี่ไง น้องก็จะเป็นสีนี้เลยท่านผู้ชม ซึ่งน้องนี่จะดม drop ของเวทซะส่วนใหญ่นะ นี่เป็นชุดเวทนะฮะ เป็นเสื้อเวทกางเกงเวท แล้วก็มีเสื้อดูมด้วยนะท่านผู้ชม โอเค แล้วก็จะมีคาถาเวทด้วยนะครับ คาถาเวทไฟ อืม ไม่ไหวแล้ว ขอสักที ตายไปซะ เรียบร้อยนะฮะ <laughs> บอสตัวนี้สำหรับใครที่หาของก็มาตีกันได้นะครับผม ส่วนบอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นบอสที่อยู่ในดันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผม ดันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ท่านผู้ชมเนี่ยดันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับใครที่แบบอยากตีบอสในดันเนี่ยต้องบอกเลยว่าบอสในดันเนี่ย drop ของที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ สำหรับใครที่หาของดีๆเนี่ย แต่ว่า ต้องบอกเลยว่า drop ยากมากเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าโอกาส drop rate เนี่ยศูนย์จุดเท่าไหร่เองนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าต้องวิ่งไปทางไหน ถึงจะเจอบอสในดันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งไปเลยนะครับผม โอเคฮะและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าดันเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปนะ ซึ่งก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมก็ต้องเข้าดันมาก่อนนะฮะมันเนี่ยเข้าดันมาแล้วมันจะเป็นดันใต้ดินนะท่านผู้ชม ซึ่งพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเกมก็จะให้เราเปิด พี วี พี อัตโนมัตินะฮะ ซึ่งในดันเนี่ยเรา พี วี พี ได้เต็มที่เลยนะครับผม เราจะไม่ติดแบบกำนะ เราจะไม่ติดตายของตกนะท่านผู้ชม เราจะตีใครก็ตีได้เลย แล้วก็วิ่งมาทางซ้ายนะท่านผู้ชม โอเค วิ่งมาทางซ้ายตรงนี้ แล้วก็ตรงไปเลย ซ้ายยาวๆนะฮะ แล้วก็เลี้ยวตามนี้ไปเลยนะฮะท่านผู้ชม อืม ตามผมมาเลย แล้วท่านผู้ชมจะเจอกับบอส ในดันตัวนี้นะ <laughs> ซึ่งต้องบอกเลยว่าบอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนะฮะ โหดเลยแหละ ต้องบอกว่าโหดนะครับผมสำหรับใครที่แบบของยังไม่แบบยังไม่เยอะมากเนี่ย ก็โซโล่ค่อนข้างที่จะยากนะฮะ โอเค พอเรามาถึงตรงนี้เนี่ยก็คือใกล้ที่จะถึงบอสแล้วนะท่านผู้ชม เราเลี้ยวขวาเลยฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเราก็จะเจอกับห้องบอส ซึ่งบอสเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบอสนะท่านผู้ชม น้องก็อยู่งี้ แล้วก็จะมีมอนกิกี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์มอนก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นเราเนี่ยจะตีบอสไม่ได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยว ต้องเคลียร์มอนก่อน ไม่งั้นลำบากนะฮะ เคลียร์มอนแล้วก็ต้องเก็บของนะท่านผู้ชมของใน map นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าบอสเนี่ย drop อะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่า ของเนี่ยค่อนข้างจะดีนะท่านผู้ชมของทองทั้งนั้นเลย ซึ่งจะมีดาบธนูทอง ดาบทอง ดาบใหญ่โอ้โหมีดสั้น มีคาถาเวทเนี่ยหืม เกือบทุกรูปแบบ แล้วก็จะมี drop สัตว์ขี่ซึ่งเป็นตัวไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ ซึ่งบอสตัวเนี้ยคนมาตีค่อนข้างที่จะเยอะนะท่านผู้ชม แต่ว่าโอกาส drop เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะท่านผู้ชม ต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆ ซึ่งใครที่มีดวงเนี่ยก็บอกเลยว่า <laughs> ดวงโคตรดีนะฮะ โอเคเอาเป็นว่าเราจะมาตีน้องกันนะครับผม ผมขอกินเมล็ดถั่วแระก่อน เพิ่มคีย์ก็ยังดีนะ แต่เนื้อม้วนผมมันหมดนะท่านผู้ชม เริ่มกันเลย โหผมยังพอตีน้องเข้าอยู่นะท่านผู้ชม อืม เรายังไหวนะฮะ บอสตัวนี้ผมคิด <laughs> ผมคิดว่าง่ายกว่าแมงมุมอีกนะ แมงมุมนี่โคตรยากนะท่านผู้ชม ซึ่งโหบอสปล่อย skill ลมมาตรงพื้นด้วยนะ ต้องระวังนะท่านผู้ชม skill ตรงพื้นเนี่ย เพราะว่าแรงแรงนะฮะ อืม ผมใส่ skill นี้ ได้อยู่ท่านผู้ชม เรายังพอเคลียร์ได้ เรายังโซโล่ได้นะ เพราะว่าชุดผมเนี่ยพอค่อนข้างที่จะตึงแล้ว นะฮะ ในการฟาร์ม กันได้นะท่านผู้ชม skill นี้ อืม โหกันแล้วติดมึนเหมือนกันเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะบอสตัวนี้ก็เรียบร้อยนะท่านผู้ชมสำหรับบอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าบอสได้หรือไม่นะฮะแต่ว่าเป็นตัวสุดท้ายของเกมเลยนะครับ <laughs> ผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวสุดท้ายของ quest ในตอนนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผมบอสตัวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ใน dungeon สุดท้ายนะท่านผู้ชมซึ่ง dungeon เนี้ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโหดนะฮะซึ่งมอนทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> drop ดีกว่าบอสอีกในดันนี้นะครับผมซึ่งใครที่อยากจะมาฟาร์มเนี่ยดันนี้ก็เป็นอีกดันหนึ่งที่ฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะแล้วก็มอนเนี่ยมีโอกาส drop ของที่ดีด้วยนะครับผมซึ่งมอนพวกนี้ก็ drop ของดีนะท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะแต่ว่าไอ้มอนพวกนี้มันนี่ฮะซึ่งโห drop แบบของดีมาก Dragon Star Stuff นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับผมส่วนชั้นแรกเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้ดีสุดนะแต่ว่าบอสเนี่ยจะอยู่ชั้นล่างสุดนะท่านผู้ชมซึ่งดันนี้มีทั้งหมดสามชั้นนะฮะนี่เลยผมลงมาแล้วไอ้มอนพวกนี้ drop ของดีมากนะท่านผู้ชมไอ้พวกตัวพวกนี้เห็นไหมเนี่ย drop แบบของทองทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมซึ่งแต่ว่า มัน drop ยากนะฮะแต่ว่านันนี้ก็ดีอีกอย่างนะซึ่งฟาร์มซันเฟอร์เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูบอสกันนะว่าบอสเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมบินไปก่อนซึ่งใกล้จะถึงบอสแล้วท่านผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้บอสตัวเนี่ยมันอ่อนกว่ามอนธรรมดาอีกนะ จริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือมัน drop ของแบบโคตร so bad นี่เลยท่านผู้ชม มันคือบอส เนี่ยลอร์ดวีโต้เนี่ย ซึ่งต้องบอกเลยว่ามอนธรรมดาโหดกว่าดูมัน drop ของนะท่านผู้ชมมัน drop ของค่อนข้างจะเกลือมากนะฮะโอ้ โอ้ my god นะโอเคฆ่าทิ้งผม skill เดียวก็จะตายแล้วท่านผู้ชม อืม เรียบร้อยเก็บของมันอืม ซึ่งต้องบอกเลยว่า ของมันเกลือมากๆนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ